โอเค มาเริ่มกันเลย คราวที่แล้วอ่าเมื่อวานนี้เราซื้อเพิ่งสอนคำศัพท์ที่เกี่ยวกับการเขียนประวัติส่วนตัวไป โอเค แล้วก็อ่าได้ให้ตัวอย่างอันนี้ไปแล้วใน Google Classroom ได้เปิดเข้าไปดูบ้างยัง
ไปแล้วค่ะ
อ่าเปิดดูบ้างแล้วนะ แล้วก็เริ่มทำบ้างยัง
เริ่มแล้วค่ะ
เออเริ่มบ้างแล้วเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะได้ช่วยกันดูนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าตัวอย่างเนี่ยที่เราซื้อเขียนอ่าของคนนี้อ่าของคนนี้เนี่ย个人基本简อ่า简历เนี่ยของคนนี้ประวัติส่วนตัวหรือเรซูเม่ของคนนี้เนี่ยเขาเป็นยังไงอ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน ในอันแรกเลยก็จะมีซิ่งหมิงชื่อสกุลหรือว่า name คนนี้เนี่ยชื่อภาษาจีนเขาชื่อว่าหวังเหมยลี่หวังเหมยลี่อ่าชื่อชื่อภาษาไทยก็คือนางสาวสุดสวยท้ายซอยนามสกุลท้ายซอยนะฮะอ่าชื่อภาษาอังกฤษก็เขียนไปตามนี้เนาะแล้วก็มีอ่าซิ่งเปียซิ่งเปียหรือเพศนะฮะ gender ก็อ่าเพศของเขาเป็น female หรือว่าเป็นผู้หญิงหนุ่ยซิ่งเขาก็ใช้วิธีการมีตัวเลือกเนาะมี choice ให้เลือกนะฮะว่าเป็นหนุ่ยซิ่งหนานซิ่งหรือถงซิ่งแต่เวลาเด็กๆเขียนเด็กๆก็ไม่ต้องอทำเป็นช่องให้เลือกแบบนี้ก็ได้ ตัวเองสามารถเขียนเพศของตัวเองเนี่ยต่อจากตรงนี้ได้เลยซิ่งเปียแล้วก็ใส่เพศไปเลยก็ได้นะลูกนะโอเค这个出生年月出生年月วันเดือนปีเกิดเนาะ date of birth วันเกิดเขาก็คือวันที่อ่า一九九一年一月二日โอเควันที่หนึ่งมกราคมพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่โอเคก็ปีหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง January second โอเคแล้วก็อ่าเหนียนหลิงอายุอายุเขาเท่าไหร่三十年三十岁นะฮะสามสิบปีอย่างนี้อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของประวัติตรงนี้ก็น่าจะง่ายๆนะคะเวลาเราเวลาเราเขียนของเราเนาะเราทำของเรานะครับต่อมาเป็นข้อมูลการติดต่อ contact information 联系方式联系方式联系แปลว่าการติดต่อนะส่วน方式ก็คือเป็นวิธีการหรือว่าข้อมูลอย่างนี้ก็ได้联系方式ข้อมูลในการติดต่อวิธีการในการติดต่ออ่ะมู่เฉียนจู้ตีมู่เฉียนจู้ตีก็คือที่อยู่ในปัจจุบันมู่เฉียนตัวเนี้ยแปลว่าปัจจุบัน จู้แปลว่าอยู่อาศัยตี้ก็คือที่สถานที่นะฮะมู่เฉียนจู้ตี้ก็สถานที่อยู่อาศัยปัจจุบันของเขาเนี่ยอ่าคือที่ไหนอันนี้เขาเขียนมาว่า泰国科勒福省上县โนนสมบูรณ์小区อ่า十一อ่า一七四房号三零三三零โอเคบ้านเลขที่หนึ่ เจ็ดสี่หมู่สิบเอ็ดตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเสิงสางนครราชสีมา อันนี้ก็เป็นที่อยู่ของโรงเรียนเรานะฮะก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษออกมาปุ๊บแล้วก็จะมีเหรียญชี่เตียนหัวเบอร์โทรศัพท์ติดต่ออ่าเบอร์โทรของเขาเบอร์ติดต่อของคุณสุดสวยท้ายซอยเนี่ยเบอร์ติดต่อก็คือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 手机เบอร์มือถือก็ใช้อันเดียวกันเลยก็คือเป็นเบอร์ที่เอาไว้ติดต่อเห็นไหมก็ใส่อันเดียวกันก็ได้นะฮะ这个电子邮件电子ตัวนี้จะแปลว่าอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็邮件แปลว่าจดหมาย电子邮件ก็จดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมลนะฮะชื่ออ่าอีเมลของเขาเขาก็เขียนเป็นภาษาอังกฤษนั่นแหละสุดสวย at mail com อย่างเงี้ยของเราก็อะไรเราก็ใส่ไปนะลูกนะ这个教育背景教育背背景โอเคประวัติในการศึกษา education history อ่าประวัติการศึกษาเขาก็ทำออกมาเป็นรูปแบบของตาราง ก็จะมีหัวข้อนะฮะหัวข้ออยู่ทั้งหมด สี่ หัวข้อนะฮะอยู่ สี่ คอลัมน์คอลัมน์ก็คือเป็นแถวแนวตรงนะฮะคอลัมน์เป็นแถวเป็นเป็นเป็นแนวตรงนะลูกนะ ส่วนแถวจะเป็นแนวนอนโอเคทีนี้คอลัมน์ที่หนึ่งเนี่ยจะเป็น学历ระดับการศึกษา education 学历学校โรงเรียนหรือสถานศึกษาที่เราจบการศึกษานั้นมาโอเคในคอลัมน์ที่สอง และคอลัมน์ที่สามก็เป็นจวนเย่หรือโปรแกรมวิชาหรือแผนการเรียนนะฮะแล้วก็毕业日期วันเดือนปีที่จบการศึกษา graduate grad graduation date โอเคก็คือวันเดือนปีที่จบการศึกษา ทีนี้เราก็มาดูเป็นแถว นะฮะในคอลัมน์แรกเนี่ยเขาจะมีระดับการศึกษาคือเสี่ยวเฉียก็คือแถวแรกหรือ primary school หรือประถมศึกษา ประถมศึกษาคนนี้จบโรงเรียนอะไรนี่ บ้านโนนสมบูรณ์เฉียเฉียวใช่ไหมแต่ว่าไม่มีโปรแกรมวิชาอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นโรงเรียนประถมเนาะไม่ได้มีโปรแกรมวิชา หรือบางทีเดี๋ยวนี้ประถมก็มีโปรแกรมใช่ไหมก็อาจจะเป็นพวก แผนการเรียน อี พี อย่างเงี้ยของประถมก็เขาก็มีบางโรงเรียนเขาก็มีแล้ว อี พี อย่างเงี้ยก็เป็น English Program เราก็อาจจะเขียน 英语系 อย่างเงี้ยก็ได้นะฮะหรือ บางประถมบางโรงเรียนเขาจะมีโครงการแบบแผนการเรียนวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยเราก็เป็น科学系อย่างเงี้ยก็ได้นะฮะก็ใส่เข้าไปถ้ามีแผนการเรียนนะฮะ วันเดือนปีที่จบการศึกษาวิธีการเขียนวันเดือนปีต้องเขียนยังไงลูก เอาอะไรขึ้นก่อน
เอาปีขึ้นก่อน
อ่าถูกต้องเอาปีขึ้นก่อนอย่างอันนี้เขาก็二零一四年三月三十一日ก็คือวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรปีอะไรลูก
ปีสองพันสิบสี่เดือนมีนาคมวันที่สามสิบเอ็ด
อืม อ่าโอเค แบบนี้นะคะ这一个第三条แถวที่ สาม ก็เป็น初中ระดับมัธยมศึกษา Junior High School อันนี้ก็จบที่โนนสมบูรณ์วิทยาจงเฉียหรือว่าหนวนซงเวินเวทายาจงเฉียไม่มีแผนการเรียนใช่ไหมแต่ถ้ามีแผนการเรียนมต้นอย่างโรงเรียนเราก็มีแผนการเรียนก็คือ外外语อ่า外语ไอ้不是外语就是科学与数学系ก็คือเป็นแผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ของมต้นใช่ไหมก็คือห้องเรียนพิเศษนะคะก็สามารถใส่ได้ถ้าเรามีแผนการเรียนนั้นนะฮะอันนี้ก็จบปี二零一七年三月三十一日อ่าก็จบวันเดียวกันเดือนเดียวกันแต่คนละปีเลยกับประถมนะฮะ下一个高中高中高แปลว่าสูงละโอเคจงแปลว่าตรงกลางเกาจงก็คือระดับมัธยมศึกษาตอนปลายโอเคมัธยมศึกษาตอนปลายนะฮะ high school ก็จบที่หนวนซงเวินเวทายาจงเฉีย跟初中一样 OK 但是这个专业就是外语系外语系โอเคคำว่า系ตัวนี้เนี่ยมันจะแปลว่าโปรแกรมวิชาโอเคคำว่า系แปลว่าโปรแกรมวิชาวิชาเอกหรือว่าแผนการเรียนอย่างนี้ก็ได้นะฮะ外语外语เนี่ยสองตัวข้างหน้าเนี่ย外语外แปลว่าด้านนอก语แปลว่าภาษา外语ก็คือภาษาต่างประเทศโอเคภาษาต่างประเทศ外语系นะฮะเออเขาจบในปีไหน什么时候毕业的？
二零二一年三月三十一日。
嗯啊，对，二零二零二一年三月三十一日， OK เขาจบในปีนั้นนะฮะ跟小学和初中一样的月一样的日但是年不一样 โอเคเดือนตรงกันวันที่ตรงกันแต่ว่าปีไม่ตรงกันนะฮะแต่ว่าอันนี้เด็กๆถ้าเขียนของตัวเองเด็กๆก็ไปดูในใบจบของตัวเองนะลูกนะว่ามันเป็นวันไหนวันที่เท่าไหร่หนูก็เขียนลงไปโอเค下一个呢能力ความสามารถหรือ skill โอเคเขาก็จะแบ่งหัวข้อออกเป็น外语能力ความสามารถด้านภาษาต่างประเทศ foreign language ability หรือ foreign language skill นะฮะอันนี้ก็จะมีไทยหยูความสามารถด้านภาษาไทยหรือว่าไทยอยู่ในระดับ excellent หรือ 优秀优秀นะฮะอยู่ในระดับ excellent เลยหรือดีมาก这一个呢英语ความสามารถด้าน English ของเขาอยู่ในระดับ good โอเคก็คือ良好เอ่อ良良好นะครับอยู่ในระดับอ่า良好ก็คือในระดับที่ดีนะฮะ中文ภาษาจีน Chinese ของเขาอยู่ในระดับ general อ่าอยู่ในระดับ general หรือว่าปานกลางหรือว่าทั่วไปโอเคปานกลางทั่วไป ทีนี้เขามีเหนิงลี่ความสามารถด้านอื่นๆอีก ความสามารถของเขาก็คืออะไร เที่ยวอู่เที่ยวอู่หรือว่า dance โอเค dance ความสามารถด้านการเต้น แล้วก็มีช่างเกอความสามารถด้านการร้องเพลงด้วย อย่างเงี้ย เราก็ลองหาคำศัพท์ โอเค ลองสืบค้นคำศัพท์ ใช้วิธีการสืบค้นยังไง เวลาสืบค้นคำศัพท์ในอินเทอร์เน็ต อย่างเช่น เราต้องการจะสืบค้น อ่า คำศัพท์อะไรนะฮะ วิธีการง่ายๆ อย่างเช่นเข้า Google เข้า Google นะฮะ อันที่ครูแนะนำให้เข้า Google เพราะว่ามันจะได้คำศัพท์ที่ตรงมากกว่าใช้ Google Translate เราใช้ Google ค้นหาโดยอย่างเช่นสมมุติว่าเรามีความสามารถด้าน ด้านอะไรดี ด้านการ ด้านการอะไรดี ทำอาหาร อ่ะ เราก็พิมพ์ไปเป็นภาษาไทยลูก ถ้าเกิดสมมุติเราไม่รู้เนาะ เราก็พิมพ์ไปเป็นภาษาภาษาไทย ทำอาหาร แล้วเว้นวรรคหนึ่งวรรค แล้วตามด้วยคำว่าภาษาจีน ค้นหา มันอันแรกเลยเนี่ย มันจะขึ้นเป็นอันนี้มาก่อน เห็นไหม ขึ้นเป็น Google Translate ซึ่งถามว่าที่มันแปลมาให้เนี่ยตรงไหมเนี่ย ฉูชื่อ ฉูชื่อตัวนี้จะแปลว่าพ่อครัวหรือว่ากุ๊ก โอเค นะคะ ฉูชื่อแปลว่าพ่อครัว พ่อครัวแม่ครัวนะคะ หรือคนที่ทำอาหารนะคะ ไม่ได้แปลว่าทำอาหาร เห็นไหม มันไม่ใช่การกระทำนะคะ ดังนั้นวิธีการที่เราจะหาคำศัพท์เราก็หายังไงนี่ หาตามเว็บไซต์ต่างๆ เราก็ลองเข้าไปดูอย่างอันแรกอันนี้เรียนภาษาจีนอันนี้อ่าลองเข้าไปดูซิ แต่จริงๆก็เห็นอยู่แล้ว เมื่อกี้มันก็ขึ้นอยู่แล้วนะคะ เนี่ยคือวิธีการหาคำศัพท์นะคะ หนูจะได้คำศัพท์ที่มันถูกต้อง อ่าเนี่ย จั่วฟานทำอาหาร เห็นไหม ได้มาแล้วคำว่าจั่วฟานทำอาหาร คนอย่างเพจนี้เขาก็พิมพ์ไว้ให้เราเลย นี่หุ้ยจั่วฟานมา คุณทำอาหารเป็นไหม โอเค ถ้ายังไม่แน่ใจว่า เอ้ย คำนี้มันจะแปลว่าทำอาหารจริงหรือเปล่า เราก็ยังไง หาได้อีก นี่ ลองหาที่ตามเว็บไซต์อื่นๆอีก นี่คือวิธีการค้นหานะฮะ หาคำศัพท์เนาะ เราจะได้คำศัพท์ที่มันถูกต้องจริงๆ บางที Google Translate มันช่วยเราไม่ได้ทั้งหมดนะฮะ Google Translate จะช่วยเราได้ตรงไหน บางทีส่วนใหญ่แล้วนะฮะ Google Translate จะช่วยเราได้นี่ เรื่องของการออกเสียง เห็นไหม จะมีพินอินมาให้เรา อย่างเงี้ย คำที่เราค้นหานะฮะ เราพิมพ์เป็นภาษาจีนไปอย่างเงี้ย เพื่อให้รู้ว่าพินอินคำนั้นมันคืออะไรเนี่ย อันนี้มันจะช่วยเราได้ดีมากนะฮะ แต่การที่เรามาหาคำศัพท์ใน Google Translate เนี่ย บางทีมันจะช่วยเราไม่ได้ เราควรที่จะไปหาตามเว็บไซต์อย่างนี้ด้วยเพิ่มเติม ถามว่ามันช่วยเราได้ไหม มันช่วยได้บางส่วน เราอาจจะพิมพ์ค้นหาไปแล้ว แต่ว่าเราไม่ไม่เราอย่าเพิ่งไปเชื่อมัน นึกออกไหม เราอย่าเพิ่งไปเชื่อมันในที่เดียว เราควรที่จะหาจากหลายๆที่ แล้วก็ลองเปรียบเทียบดูว่า อ๋อ ในหลายๆเว็บเขาใช้คำไหน อย่างเงี้ยนะลูกนะ วิธีการค้นหาคำศัพท์นะฮะ อ่ะ ทีนี้ โอเค เขามีความสามารถด้านอะไร เที่ยวอู่การเต้นกับช่างเกอร้องเพลงใช่ไหมทีนี้อันต่อมาก็จะเป็น个人性格特别个人性格特别性格ตัวนี้มันจะแปลว่าลักษณะท่าทางลักษณะของเราอ่ะโอเค个人ก็คือตัวเองเนาะ特别แปลว่าความพิเศษ โอเค特โอ้对不起ไม่ใช่特别ครับ特点特点ก็คือเอ่อจุดที่มันพิเศษโอเคหรือความพิเศษอย่างนี้ก็ได้โอเค个人性格特点ก็คืออุปนิสัยส่วนตัวนะคะก็คือ personal characteristic โอเค อ่าก็จะมีลักษณะนิสัยเป็นเลิกวันคนนี้มีลักษณะนิสัยมองโลกในแง่ดีหรือ positive thinking โอเคก็คือมองโลกในแง่ดีอย่างเงี้ยเด็กๆก็ลองหาดูลักษณะนิสัยอาจจะวิธีการค้นหาอาจจะใช้วิธีการนี้อ่า สมมุติหนูต้องการ หาลักษณะนิสัยของภาษาจีนใช่ไหมหนูมันหนูจะหาว่าเออแบบมันมีนิสัยหลากหลายมากเลยหนูพิมพ์ไปเลยลักษณะ นิสัยแล้วก็เว้นวรรคภาษาจีนแบบนี้แหละ กด enter ค้นหา แล้วเราก็ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ต่างๆอ่าลองเข้าไปดูอันแรกก่อนลักษณะนิสัยของบุคคลจากเว็บไซต์ของเจียวฝูเต่า เจียวจิ๋วจิ๋วฝูเต่าตัวนี้เห็นไหมเขาจะมีลักษณะนิสัยเยอะมากเลย ที่เป็นคลังคำศัพท์ให้กับเราเราก็สามารถเอามาใช้ได้อย่างเช่นเราก็ลองไปหาเออเราเป็นคนมีนิสัยไงเราเป็นคนตื่นตัวไหมเป็นคน alert อย่างเงี้ยเออเราก็นี่ไงมีคำว่าอะไรคะจีหลิงเตะจีหลิงเตะเป็นคน alert โอเคมีภาษาอังกฤษให้ด้วยเห็นไหมในเว็บไซต์นี้อย่างเงี้ยเราก็หาทีเดียวก็เจอแล้วอย่างเงี้ยหรือเออเรามีนิสัยเป็นยังไงเป็นกันเองเป็นมิตรอย่างเงี้ยเป็นกันเองก็คืออะไร เหอ เหอ ไอเขอชินเหอไอเขอชินอ่าอย่างเงี้ยนะคะก็มีนิสัยเป็นกันเองหรือมีนิสัยเป็นเป็นคนกล้าเออกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงภัยโอเค audacious นะคะก็เป็นอะไรคะ有冒险精神的有冒险精神的อย่างเงี้ยก็ได้เป็นคนกล้าต้าต่านต้าต่านแค่นี้ก็ได้นะไม่ต้องเอาคำว่าเตอะมาก็ได้นะลูกโอเคไม่ต้องเอาคำว่าเตอะมาก็ได้ต้าต่านแค่นี้ก็จะแปลว่าเออกล้าแล้วโอเคเป็นคนกล้าอย่างเงี้ย เป็นคนฉลาดอย่างเงี้ยเออก็เป็นอะไร有才能有才能อย่างเงี้ยเราก็ลองหาดูว่าเรามีลักษณะนิสัยที่ตรงกับคำศัพท์ไหนแล้วเราก็เอามาใส่ในเอ่อในประวัติส่วนตัวของเราแต่เวลาการเขียนประวัติส่วนตัวของเรานะฮะมันคือเขาเรียกว่าไงมันจะเป็นเหมือน มันจะเป็นเหมือนอ่าการโฆษณาตัวเอง ถูกไหมอันเนี้ยเราจะเอาไปใช้ในเรื่องของอะไร การเรียนต่อใช่ไหมเอาไปให้กรรมการที่เป็นอาจารย์เนี่ยเขาได้ดูว่า เออ เขาควรที่จะเลือกคนนี้เข้าไปเรียนต่อ หรือบางคนอาจจะทำประวัติส่วนตัวเนี่ยเอาไว้ไปยื่นในการสมัครงาน บางคนแบบเออไม่เรียนต่อแล้วอะไรเงี้ยก็ไปสมัครงานก็อาจจะมีประวัติส่วนตัวตัวเนี้ยเอาไปยื่นสมัครงานได้ใช่ไหมเรา ลักษณะนิสัยของตัวเองหรืออะไรพวกเนี้ยนะคะเราควรที่จะใส่ลักษณะนิสัยที่มันเป็นเชิงบวกนะลูกนะในแง่ดีโอเคให้เขาเห็นแล้วรู้สึกว่าเขาอยากเอาเราเข้าไปทำงานไม่ใช่ เออเรามี个人เอ่อ个人性格特点ที่เป็นแบบว่าอะไรคะ เอ่อขี้เกียจเหินหลานอย่างเงี้ยเราไปเขียนเอ่อเหินหลานขี้เกียจอย่างเงี้ยได้ไหม ได้ปะ
ไม่ได้ครับ
เออก็ไม่ได้เขาก็ไม่อยากเอาเราเข้าไปทำงานหรือเอาไม่อยากเอาเราเข้าไปเรียนใช่ไหมหรือมีลักษณะนิสัยแบบเออขี้โมโหอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็ฉันแบบว่าโอ้เป็นคนตรงๆอ่ะฉันเป็นคนขี้โมโหอย่างนี้จริงๆฉันจะเขียนอย่างนี้อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ถูกไหมลูกดังนั้นเราควรที่จะเขียนอะไรที่มันโอเคนะคะที่มันโอเคที่มันแบบว่าเออกรรมการเห็นแล้วมันเออรู้สึกอยากจะเอาคนนี้อยากจะรับคนนี้เข้าไปแบบนี้อันนี้มันคือใบเบิกทางของเรานะประวัติส่วนตัวอันสุดท้าย个人爱好个人爱好 hobbies หรือว่างานอดิเรกงานอดิเรกของแม่สาวคนนี้คือเที่ยวอู่การเต้นหรือเราจะเขียนงานอดิเรกอื่นๆเข้าไปอีกก็ได้นะลูกนะหนูก็ลองหาดูเออแล้วเราลองหาในเว็บไซต์ดูไหมว่ามันมีงานอดิเรกอะไรบ้างก็น่าจะมีเยอะแยะก็ใช้วิธีการค้นหายังไงเหมือนเดิมที่เราซื้อบอกก็ พิมพ์เข้าไปงานอดิเรก เนี่ยแล้วก็เว้นวรรคภาษาจีนอย่างเงี้ยแล้วค้นหาเออลองดูเว็บไซต์แรก จีน ฟอร์ ยู ดอท คอม อ่าเว็บไซต์นี้ เขาจะมีคำศัพท์อะไรบ้างให้กับเรา นี่มีเยอะแยะเลยเห็นป่ะ ก็จะมีช่างเกอร้องเพลงซื่อหยางเลี้ยงสัตว์อย่างเงี้ยเอ่อ อะไรเนี่ย <coughs> ฝังเร่นฝังเร่นเย็บปักถักร้อยช่างหว่างเข้าเล่นอินเทอร์เน็ต จีโหยสะสมสแตมเตี้ยวหยีตกปลาพายเจ้าถ่ายภาพขั้นชูอ่านหนังสืออะไรเงี้ยก็สามารถเอาคำศัพท์พวกเนี้ยไปใส่ได้โอเคถ้าใครเลือกอ่านหนังสือหนูควรที่จะเอ่อเพิ่มเข้าไปอีกนิดหนึ่งว่าหนังสือชนิดนั้นเป็นหนังสือประเภทอะไรอีกสักนิดหนึ่งเพื่อให้เอ่อคนเพื่อให้คนที่เขาอ่านประวัติของเราแล้วเขาแบบเออรู้สึกว่ารู้จักเรามากยิ่งขึ้น比如说เราชอบอ่านหนังสือการ์ตูนเราก็เป็นขั้นขาทงชูแบบเนี้ยโอเคขั้นขาทงชูอ่านหนังสือการ์ตูนหรือชอบอ่านหนังสือนิตยสารอย่างเงี้ยก็เป็นขั้นจ่าจื้อจ่าจื้อชูอะไรเงี้ยก็ใส่ไปอ่ะอย่างอันนี้ทำอาหารเออลักอ่างานอดิเรกทำอาหารเพิงเถียวเพิงเถียวเมื่อกี้นี้ที่เราเจอเจอก็คือคำว่าจั่วฟันใช่ไหมจั่วฟันจะเป็นคำแบบ คำเบเบพื้นฐานเลย basic แต่เพิ่งเถียวนี่ระดับสูงขึ้นมาอีกเห็นไหมเราก็สามารถเอาไปใช้ได้旅游ท่องเที่ยวอ่าหรือหนูอาจจะใส่เพิ่มเข้าไปได้นะ อย่างเช่น外อ่า去外国旅游外国ก็แปลว่าอะไรลูก外国
อ่าต่างประเทศ
อ่า外国ต่างประเทศ对去外国旅游ก็คือไปเที่ยวที่ไหน ไปเที่ยวต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเออนี่คืองานอดิเรกของเราอย่างเงี้ยเราก็สามารถใส่ได้ก็ลองค้นหาดู ยากไหม ยากป่ะคราวนี้ ครูสอนวิธีค้นหาแล้วนะ ว่า
อืม
หนูจะหาอย่างไงใช่ไหมบางทีบางคนอาจจะอุ๊ยเราจะไปเอาคำศัพท์ตรงไหนมาใส่อย่างนี้ใช่ไหมงงงงเลยไม่รู้จะหายังไงนะคะนั่นแหละเนี่ยครูสอนแล้วนะวิธีการค้นหาก็คือใช้วิธีนั้นนะลูกนะหนูอยากหาอะไรที่มันเป็นภาษาจีนเนี่ยง่ายเลยพิมพ์ไปใน Google นะคะแล้วก็เว้นวรรคคำว่าภาษาจีน อย่าไปดูที่ Google Translate ให้ดูตามเว็บไซต์ต่างๆโอเคเราจะได้คำศัพท์เยอะมากยิ่งขึ้นโอเคไหมลูกโอเคป่ะยากไหมแนนแนนไม่ฟัง ยากไหมแอม
ไม่ค่ะ
ไม่โอเคเนาะโอเคขึ้นกว่าเมื่อวานไหม <coughs> เริ่มเห็นทางสว่างยังกิ๊ก
เสร็จแล้วค่ะ
เห็นแล้วค่ะโอเคทีนี้ถ้าหนูเอ่อกรอกได้นะคะกรอกได้ก็เริ่มกรอกเลยนะคะก็เริ่มกรอกเลยแล้วก็เริ่มทยอยส่งมาเดี๋ยวครูจะช่วยตรวจนะคะช่วยตรวจดูก็จะมีแบบฟอร์มตัวนี้เนาะที่ครูให้ไปนะคะใน Google Classroom อ่าแบบฟอร์มตัวนี้นะลูกนะหนูก็ลองเอากรอกดูลองกรอกดูแล้วก็ส่งกลับมานะส่งกลับมาจริงๆมันควรที่จะต้องมีพวกสัญชาติเชื้อชาติหรือว่าเอ่อเอ่อเอ่อสิ้นอย่างพวกศาสนาอะไรอย่างนี้ด้วยแต่ว่าไม่ใส่ก็ได้นะคะอะไรที่นอกเหนือจากของครูแล้วเราอยากจะเสริมเพิ่มเติมเข้าไปเราก็ลองค้นหาค้นหามาก่อนและลองใส่มาลองใส่มาก่อนได้เลยนะลูกนะเพิ่มจากของครูก็ได้นะเพิ่มจากของครูก็ได้แล้วเดี๋ยวครูจะช่วยตรวจให้โอเคเอ่อแบบบางทีบางคนอาจจะทำประวัติในแฟ้มผลงานของตัวเองไว้แล้วแล้วก็เอ่อเออมันมีหัวข้อที่มันมากกว่าของครูเราก็ลองค้นหาแล้วก็ลองใส่มาดูหรือถ้าไม่มั่นใจว่าอันนี้มันจะเป็นยังไงค้นหาไม่เจอหรือหรือว่าค้นหาแล้วแบบเออยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยก็ก็ลองส่งมาให้ครูช่วยดูนะลูกนะโอเคโอเคป่ะ
ได้ครับ
ได้เนาะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวอันนี้เราเท่านี้แต่ว่าพวกเรายังไม่ต้องออกเดี๋ยวช่วยกันตามเพื่อนเข้ามาเดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ไปให้พี่นะคะให้พี่เข้ามาแนะแนวให้กับเรานะลูกนะโอเคคนที่อยู่ตรงนี้ก็เตรียมความพร้อมเปิดกล้องกันนิดนึงแบบว่าตอนที่อันนี้ครูจะได้เออแคปแล้วก็อ่าอันนี้ไว้แล้วก็ได้ได้ได้แบบว่าเออเห็นพื้นลงพื้นหลังอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ